สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการใต้ วาไรตี้ ความเข้าใจทางภาษาที่จะพาคุณไปอโลฮาแบบมีสไตล์ กับดิฉันมาร์ทมัวเซลอมราวดีค่ะ วันนี้ใต้วาไรตี้ขอเสนอคำว่า เบร่อเหมือนวัวตาจก หรือ
เบร่อเหมือนวัวตาจก
มีความหมายว่าเกเรหรือทำอะไรไม่ค่อยเข้าท่า นอกคอกเหมือนวัวที่ตาบอด ตัวอย่างเช่น
เฮ้ยนายอ่ะ นาย ตาว่าว่าตายแล้วเอา
ไม่เอาเขาอ่อนแอเขาไม่ต่อยเขาไม่
นายตายแล้วอืมนาย
ไม่เอาช่วยด้วย
แต่เบร่อเหมือนวัวตาจกปัญญาไปห้าเรื่องเพื่อนเขาทำไมถึง
รักเธอไม่มีปิดบังใจของฉันไม่มีปิดใคร